สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ
สองเรื่องตัวซึ่ง
สวัสดียามมื้อเช้าครับ
ปลาซึ่งวาสนา
เช้าวันที่ 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2568
เดินทางมา ที่ไป นะครับปิดฤดูกาล
พากัน
สาวหน่อย
สิพากันแห่ไปหยังนี่ ไปหยังมื้อนี้วันที่28มีหยังกับมื้อนี้
หลายคนครับ บ้านหลายคนนะครับทีมงานน้องสนุก สนุกเลยครับ
นี่นะครับพี่น้อง เบิดคืนโอ้ย
ทีมงาน
นอนจนเสียงแหบ
อันนี้หมอนอนครับนอนมันแป๊บ
<laughs>
อันนี้ก็จะเอามาเกียเขายุ่งกับมาเกีย
เออ หอบแนวกินมาแล้วพุ่น โอ้ บ่มีเวียกหยังหอบแต่แนวกิน
หมอนอน นี่ก็หมอนอน
อิหยัง เจอกันฝน
เออ
เตรียมมาอยู่ ก็เตรียมมาห้อยอยู่เทิงรถนี่ เสื้อฝนไหม
เอาใหม่
เสื้อกันฝนตัวสีเขียวนั่นนี่ ก็ห้อยอยู่เทิงรถ
บ่ตกหรอก
พระเอกนางเอกคู่ขวัญเบิดคืน
เมื่อคืนหลับบ่เมื่อคืนนอนหลับบ่ผู้แอบ
ฝันหวานนึกว่าเต้นอยู่ข้างหมอลำ
ผู้เรื่องบ่เขาลำเรื่องไหนเนี่ย
ทีมงานพี่น้อง นี่คือทีมงานของเราทั้งหมดนะ
แต่ว่าเตยล่าละเด้อ
<laughs>
อ้าวมวนขนาดตอนเตยล่ารับ
นอนหลับเลย
สนิท
อันนี้ก็รับคือกัน
เลย รับ
บ่ฮู้เลยว่าเขาลำเรื่องหยัง
งอปลางอปลา
เออ
ลำเลียงต่อก่อนมาเบิดขึ้น
บ่ ตื่นมาช่วงงอปลาพอดี
พี่น้องได้เห็นคลิป
ช่วงงอปลากับรจนา เอาแล้ว
ลำเบิดขึ้น
มารับตอนเสียงหัวเราะดังๆ
เพราะอันนั้นน่ะจะเป็นเสียงช่วง
<laughs>
วาสนาเนาะพระเอกหมอลำไม่ได้บอกแม่นวาสนาให้ได้วาสนาบทโศกไหมบทโศกวาสนาก็มีนี่คือ พระเอกเสียงก่อน บุญจันทร์นะบุญจันทร์นะทีมวาสนา
ไอ้บุญจันทร์ กับน้องวาสนา
เออ บุญจันทร์ทีมวาสนาไปวันนี้วาสนาก็เลยเสียใจว่าวาสนา บ่ได้บ่ไปนำ แม่นบ่วะก็เลยเฒ่านะก็เลยเล่าเรื่องยาวไปเลย
บ่นั่นนะวะ
เออ นั่นแล้ว
นั่นแหละเสาโพดแล้วมั้งก็เลยรับไปเลยอ่ะ
ว่ามันไม่ได้เสามันก็ หลายอย่าง
หัวเราะ
จังว่านอนแดงไหนเนาะ เปิดอยู่ตุ้ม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 นอนหลับเฉยไหมพี่น้อง
จะเปิดอยู่จะไป
<laughs> นี่ก็หลับไปนี่
นี่นะครับ
แรกๆก็หาวดองๆเลยนี่
เออ
นี่ คือรถมาใหม่ๆนี่ร้องอยู่ผู้เดียวหาวดองๆเลยนี่ เผลอแป๊บเดียวหลับ
อันนี้คู่แอนมาครั้งแรกไม่ปิดฤดูกาล
ยาวเลย
ครั้งแรกเนาะเป็นครั้งแรก ที่เป็นความรู้สึกยังไง
อยากถอดเร็วๆแล้ว
ต้องทอดเดี๋ยวแหละทอดเดี๋ยวแหละไม่ต้องแสดงเนาะ ทอดเดี๋ยวนี้มันไม่ยังหรอก
พอแล้ววะพอแล้ววะ
แม่
อ๋อพอแล้ว อยากเบิ่งการแสดงแล้ว
อันนี้ก็ครั้งแรก ปีดูสามมาแต่ว่าข่อยมาบ้านแพงดูแล้ว
นี่ดอก
อ๋อ
เออ อันนี้คุณเพื่อนมา
ที่สาม บ้านแพงกับมาแต่ว่าไอ้
แรก เนาะ
มาปีฤดูกาล
แรก
เธอแรกกับการปิดฤดูกาล
สามปีเปิด2 ปี 3
ไม่
แต่พี่น้องบรรยากาศ เตรียมตัวมาให้กำลังใจลูกสาวครับเนี่ย
เออ นั่นแหละเออพี่น้องครับเบิ่งเอา
เช้านี้บรรยากาศดีครับพี่น้องเบิ่งครับ ผมแวะอยู่นี่พักหนึงแล้วผมยังบ่ฮู้เด้เนี่ยว่าหม่องนี่มันคืออำเภอใดจังหวัดใดนี่ เฮาอยู่ไสนี่พี่ครับ เฮาอยู่ไสนี่ สารคามไปหรือขอนแก่นหรือ บ่แม่นขอนแก่นเดี๋ยวเพราะว่าสารคามมันฮอดก่อนขอนแก่น
นี่แหละครับ โอ้นี่บอกพูดไปบอกฟังมือเออวันนี้ไปเจ้าแรกวันนี้แม่แน่วันนี้ ก็ได้เลยครับ ก็ได้ เจ้าแรกเราพวกนี้มาดูกัน
บอกแม่
แม่อยากพวกสาวหน่อยพ่อแม่ อยากพวกสาวหน่อยพ่อ
<laughs>
สาวน้อยไปบ้านแพงนะแม่หนูจ้าจ้า
แม่ถูกจักบ่ มื้อนี้เพิ่นมีงานใหญ่ตัว
อยู่ไผ
นี่อยู่ สนามกีฬาบ้านเพียงนี่
แม่น นี่
เออ
ผู้ละผู้หนึ่งเพิ่นเบิ่งประจำน่ะพ่อบ้านผู้หัวละละ
บ่ เออที่ตกปิดฤดูกาลมื้อนี้ แม่น
แม่สิไปได้บ่ล่ะแม่ทำงาน
เอาเขาเจ้าเสียงมาเลี้ยงเจ้าเลี้ยงงานสดแกงบ่
อ๋อ
เอออะไรเลี้ยงงานเราไปเด้อแม่เด้อ
จ้า
เนี่ยเออศิลปินรับเชิญภาพบักหลายตัวเออ
อยู่ไสอยู่ขอนแก่นนั่นเด็กผู้นั้นเราเห็นติดตามอยู่
โอ้อันนั้นก็
อันลูกไล่โตเรากับอดีตสาวน้อย
โอ
โอ
ลูกน้อง้ยังก็
้
ผู้มันตัวโบ
โอ้ยนี่มันตัวนี้
อันนี้ไปดู
เนี่ยว่าแม่นจินตลาได้ดิแม่
<laughs>
แม่จ้าว่าแม่นจินตลาข้างนอก
เราบ่หนีจักเทียได้แต่เราได้บ่หนี
บ่โอ้ ไปแรก
สาว
เออ
น้อยจะบ้านแพง
เออ แล้วเออ นั่นแล้วไปมาเลี้ยงขนาดเพิ่นมีงานใหญ่ตัวงานประจำปีเป็นตัวงานกาชาดเออ
เออ <laughs>
ยังหาเรา มาเลี้ยงขนาดพ่อ
โอ้วิวงามเว้ย
เลี้ยงแล้ว
นี่ไหม โอ้ วิวงามขนาด นี่เนี่ยวิวงามอีหลีตรงนี้
ระวังขับรถ
โอ้เอาคักเหนียว
โอ้บ่ได้
เรื่องระวังขับรถ
เรื่อง มันติดไหม
งานก็บ่เฮ็ดนางเบิ่งแต่ว่าบ่โต
เออ เอาความสุขไหมแม่น
เอา
มันเป็นความสุข
บ่ นั่น
<laughs> นั่นเห็นไหม
มองตลอด
อืม
จากไม่บ่
อืม
บอกเลขถือเลขแมวหายเลย
นั่น เตือนว่าที่ตังแต่หลังหัน
เรามา
แต่ถ้ามาสมัครที่เนี่ยก็แม่มัน
เออ มาแต่ว่าอันนี้กี่ที่ตัวยงเลย
ของแท้
นี่ของแท้
นี่ของแท้นี่โอ้พ่อของแท้เลยนี่
มองเอาทุกมือนี่มองตลอดเลย
มือแรกไปบ่มือแรก
ไป
นั่นโอ้เนี่ยบ่ไก่แล้ว
บันแพง บ่ไก่มีรถอยู่
ดูนี่ก็40โลเลยไปจากนี่จะ 40โลเลยผมจับไม่
แม่น
พอผมมาแวะพักรถก่อน
โอ้ยอ อกจากวันไฟไปนี่ไปโกสุมไป สารคามโอ้ไปบอระบือเขาสาร
อยู่แถวนี้เรายังหูจักทาง
เออ
คามตัว
ไปเหรอ
บ่ถูกแน่ฉันเฮ็ดงานแล้วแล้วมันแม่นสิเบิ่งอีหยังแต่เดียวแต่
มาแล้ว เป็นไหนความรู้สึกเบิ่งนิดหน่อยผู้นี้เหรอ
จักเพิ่นบอกเลขสิถือดีดี
มัน
พวกเอาตะกี้เคยติดตามหมอลำมากี่บ่
เกิดมามึงมาแล้วมาเป็นขามเนี่ยบ่เคยมึงมาแล้ว
บ่เคยเบิ่งหมอลำแต่ว่า
บ่ แม่น
ว่าเป็นคนนี้ได้บ่
ฮู้จัก
แม่นฮะ
คนขอนแก่นนี่เลยบ่
แม่น
บ้านเราอยู่นี่นะ
ว่า เบิ่งบ่ลำบ่ได้
บ่มึงจักอย่าง
บ่เบิ่งตะกี้แม่นอยู่ใกล้บ้านบ่เบิ่งว่าติ
บ่เคยมึงเลย บ่มึงมึงบ่เป็น
เออนอนผู้ใดบัดนี้
มานี่พุทธอุ๋งอิ๋งมา
นั่น
สมัครมา
เออ
ก็เล่น มันเปลี่ยนร้องเพลงเอียงว่ะ อยากจะมันจาก
เฮ้
เฮ้ย
ย
มา
เพลงแรกเพลงแรก
ตัวจริงตัวจริง
นี่
เออ
เพลงแรก
แสดงว่าตัวจริงอยู่
นั่นแล้ว
แกมา มันต้องคือเสียงดีนะ
เออ
บัดนี้ FC แกมันหลายเนาะ
ครับ
บัดนี้การแสดงต่างๆก็เลยเมืองตลอด ถึงเวลาต้องกด
นั่น
ถึงเวลาต้องกด
มื้อไหนบ่เบิ่งเป็นจังไดหงุดหงิด
นี่อะ
มันขาด
เออคือจังขาดหยังในชีวิตคือเออเขามาในชีวิตเฮา
คือยังบ่ได้กินข้าวนี่บ่
ก็จังติดกาแฟบ่ได้กินกาแฟ
คือคนขาดยา
เออ
นี่วะ
เอาจริงคือยามมื้อเช้าเฮาต้องแปรงฟันบ่ซุมื้อนี้ต้องตื่นมาต้องเบิ่งคลิปแม่นบ่
เลิกงานปุ๊บ
นั่น
โทรศัพท์มาเลย
เออ
เปิดเลื่อนไป เมื่อนั้นมึงอยู่ห้องตอนไล่สดเขาเจ้าไล่สดที่บ้านมึงกับมึง
เออ
ตลอด
มุนคุยยังนั่นบ่
เออ
แม่น
เอ
โอ
ขนาดมุนคุย
องานมุนคุยนั่น
้นั่นแหละพี่น้อง
เหมือนตาซามุนคุย
คอมเมนต์มาหลายๆครับนี่แหละของแท้ครับ
เออของแท้เลยนี่
ตัวยงเลยครับพี่น้องเออตัวยงเลย
พ่อ
คันมัน
คุณพ่อ เนาะโอเคพี่น้องเดี๋ยวคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้ครับมาเป็นกำลังใจนะครับผม
เมืองเนาะ คิดว่า
ครับ
ทุกช็อตที่มึงอุ๋งอิ๋งเนี่ย
เพราะว่ามี
แฟนตัวยงครับ
สิมีขึ้นมาตลอดเนาะเด้ง
พ่อเพิ่นเป็นแฟนตัวยงครับ
เนี่ยมันเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมาต้องกดต้องกด
ติดตามทุกอย่างครับ
ครับ
ข้าวบ่ต้องสนใจหรอก
ตั้งแต่แรกเลย
นี่
มันเป็นเรื่องของเขาเนี่ยมันบ่สนุกสนาน
อันนี้ความสุขของพ่อแม่นบ่
เป็นดี เป็นความสุข
แม่นครับ
70แล้วเนาะ
หาคือความสุขกันเนาะ
เฮ้ยหาความสุขกันเนาะ
แม่นบ่
ไม่ได้ไป
ไปมาแล้วไป
นั่นแล้ว
เนี่ยพ่อเพิ่นก็สิไปครับมื้อแลงพ่อก็ไปครับ
ไปเว้นเลยมันบ่ไกล เรื่องงาน4 โมง
พ่อฮู้บ่นี่
ฮู้วันแท้
บ่แม่นฮู้ว่ามีงานบ่นี่ คือบ่ฮู้เพิ่งฮู้ว่าหั่น
โอ้ ฮู้ว่า
โอ้ยเกือบพลาดตัวนี้เนาะ
โอ้ย เกือบพลาดเด้อเนี่ยพ่อมื้อสุดท้ายแล้วนี่งานสุดท้ายแล้วนี่ปิดฤดูกาลนี่
แม่นครับ งานใหญ่เลยมื้อแลงนี่
โอ้
มื้อแลงนี่
เออก็งานที่ฤดูกาลแม่น
งานใหญ่เลย
ฮู้ ผมว่านั่นก็ พ่อเอกเพิ่นก็ว่ามาเอียงมาธนาคาร
ครับ
เพื่อที่สิเฮ็ดของ ไปมาไล่ ผมว่าก็มึง
นั่นเห็นบ่นี่ แสดงพ่อเพิ่นติดตามอีหลี
ติดตาม
ตัวบ่ได้ดอก
นี่
แม่นนะครับนี่ล่ะ
เออ
คันสาวน้อยเพชรแพงตัวบ่ได้
บ่ฮักความแพงเนาะ
แม่นครับ
ก็ติดมาในนี่ก็
แฟนตัวยงเนาะ
บ่มีว่าสิหาทางออกอิหยังมันบ่แม่นบ่ ติด
เอา
เมื่อยมาก็หยิบรถมาพ่อโทรศัพท์
แม่น
นี่อยู่บ้านนี่ล่ะ เคยมองอยู่สวนมันแล้วนั่งหอยอยู่ผู้เดียว อยู่หาแนวลูกกีเนาะ
โอ้ยเหงา
แนวลูกกีผมว่ามันเรียกเห็น เจอเลย ตัวบ่ได้ดอก
เบิ่งแย่งสาวเด้ออยู่ใกล้ๆนี่
เกิดอะไรขึ้น
เออจังหวะ
แทบช็อก
คนมัน
โอ้ย ยังเห็นแล้วครับยังบ่สัมผัสเนาะ ขนาดเคยไป เอาลายเส้นไปจับมือไปยังไปเทื่อ
บ่เคยจักเทื่อบ่เคย
เคยเห็นตัวเป็นๆบ่พ่อ
บ่เคยเห็นองค์
บ่เคยเห็น
ไอ้เห็นหมู่ผมไอ้เห็นหมู่นี่หมู่พวกผมนี่ย่างไปหาเลยก็ได้
กันไปก็ไปหมดแรงเนี่ย ก็ถือว่าส่วน มันก็ เรื่องงานคำเนาะ
มันค่ำเนาะพ่อเลิกงานค่ำแม่นบ่แล้วก็บ่มีเวลาไป
แต่ว่าทาง
แต่ว่าก็เบิ่ง
ยูทูบ บ่ต้องห่วง
ออนไลน์ประจำ
ทาง YouTube
บ่เคยจับมือบ่เคย กินเลย แรง
เคยไปหน้าร้านบ่พ่อ
บ่เคยไปเบิ่ง
บ่เคยเลย
เกิดมาบ่เคยเบิ่งหมอลำแล้วก็มามักหมอลำเพราะฟังบ่เป็น
อ๋อ
ย้ำอีกทีหนึงคือว่ามาเบิ่งหมอลำนี่ย้อน
อุ๋งอิ๋ง
อุ๋งอิ๋ง โอ้
<laughs> อ๋อ
ย
เป็นคนอีสานอยู่เป็นคนอีสานแต่ว่าหั้น
คนนี้ได้คนเมืองหมอลำนี่เมืองขอนแก่น
บ่มักหมอลำบ่เบิ่งหมอลำ
แม่น
เมืองหมอลำครับ
มาเบิ่งญ้อนอุ๋งอิ๋ง
ขอนแก่นสารคามนี่เนาะ
ขนาด บ้านนี้บ้านคนนี้หมอลำแม่เอา
บ่ไป บ่เบิ่งบ่สน
เบิ่งบ่เป็นแต่ว่าบัดเบิ่งใน YouTube คือเตยม่วนแต่ว่า เดี๋ยวหลังจากก็มันก็ขึ้นม่วนเนาะ
มันก็คือกันหลายๆคน
เป็นได้
เต้น
เออ
ก็พ่อความรู้สึกเป็นได้ก่อน
ก็เต้น ก็เต้นแม่นผู้เดียวแหละเนาะ
ความรู้สึกเนี่ยได้ก่อน ได้ฟังเสียงเด็กน้อยผู้นี้เป็นไงความรู้สึก
มันบอกยังบ่ได้เสียงมันเข้ากล้อง
บ่ นั่นแหล้ว
เสียงมันเข้ากล้อง
คนลูกบ่ คนลูกบ่
มันคือน้ำตานี่มัน คือเขาว่า เห็น FC แกอยู่หน้า ตัวผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ ออกมาน้ำตาไหล มันอย่างน้อย
เออ นี่แหละพี่น้องครับ
มันเป็นอีหลีบัดมึง
หลายคนก็ เป็นแบบพ่อแล้วเนาะ <laughs> อย่างเงี้ย เออหลายคนก็เป็นแบบพ่อเพิ่นแล้วนะนะครับเชื่อว่าหลายคนเป็นแบบนี้ ก็คือ ความสุขส่วนตัว นะครับความสุขส่วนตัวของพ่อเพิ่นนะครับเพิ่นบ่เคยไปเบิ่งลูกสาวนะครับอยู่หน้าเวที แต่ว่าเพิ่นก็เบิ่งติดตามทาง YouTube ตลอดครับ บ่มักหมอลำบ่เคยเบิ่งหมอลำ นะครับ ขนาดหมอลำมาเล่นอยู่วัดใกล้ๆบ้านเพิ่นก็บ่ได้เบิ่งพี่น้องบ่ได้ไปเบิ่งแต่ว่า เพิ่นก็มักลูกสาวนะครับมาเบิ่งหมอลำนี่ญ้อนลูกสาวครับแล้วก็เป็นแฟนตัวยงติดตามเบิดพี่น้อง แต่ว่าพ่อเพิ่นบ่ฮู้เด้ว่ามื้อนี้ ปิดฤดูกาลพี่น้อง <laughs> โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับนะครับก็เป็นความรู้สึก นะครับพอดีบังเอิญครับบังเอิญพี่วุฒิเพิ่นถามนะครับเพิ่นถาม ป้านะครับเพิ่นถามป้าที่เป็นเมีย น่าจะเป็นผัวเมียกันครับพี่น้องครับแล้วเพิ่นก็บอกว่านั่นผู้นั้นนะผู้นั้น ตัวยงเลยแต่นั่นเบิ่งแต่หนุ่มโจ เบิ่งแต่สาวน้อยเบิ่งอุ๋งอิ๋งเนี่ยว่าแต่ว่างเพิ่นว่า <laughs> ก็เลยได้มาคุยมาจากับ ลุงเพิ่นเนาะนะครับ ก็ได้ฟังความรู้สึกของ FC นะครับของลุง เมื่อกี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับ